บอกรักกันออนทัวร์ครับ
แรงเลย
วันนี้เรามาเช็คฟิตค่ายมวยชูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชิดได้ตาม ม้วนลูก
โดยเฉพาะ สี่กั๊ก จะมีรายการวันที่อะไรครับอาทิตย์ครับ
วันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ดมีนาครับอาทิตย์หน้า
วันที่เจ็ดมีนาครับอาทิตย์หน้าครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดยี่สิบแปดกุมภาคืออาทิตย์สุดท้ายเดือนกุมภาแล้วก็ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมีนาอาทิตย์แรกของเดือนมีนาก็ เหลืออีกอาทิตย์เดียวครับ
ครับผม มีรายการถ่ายทอดไหมครับ
ถ่ายทอดสดทางช่อง พี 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 ที วี ยี่สิบหกไอ้สามหกครับ
ครับผมฝากติดตามนะ
ติดตามเชียร์ด้วยครับไม่ผิดหวังครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมดูนะครับสี่กั๊กครับผม
เต็มที่แน่นอน แข็ง
นี่ครับ
ปุ๊บปุ๊บขวาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย
ครับ
ขวาอยู่แล้วเฮ้ย เออยกมา ยกมายกมาลากมาลากมาเอ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเล่นอะไรเจ้าหัวหัวนี่สลัดให้หลุดศอกเปิดเปิดเปิดเออขึ้นยืดขึ้นหน่อย
นี่ครับนี่ครับ
ห่อตัวยิ่งตัวเล็กลงนี่
นะครับ
เอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้ว
คนที่ ตีเข่านี่ก็คือ
อยู่แล้วน้องบิวว่าไงน้องบิวว่าไง
สี่กั๊กนะครับ
บิวว่าไงน้องบิวว่าไงอยู่แล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมข้างไหนข้างไหนตุกมาแล้วเสียบเลยครับโอ้ย
น้ำเงินนี่ก็คือ สักหน่อยครับ
ลากมาน้องบิวว่าน้องบิวว่าเดินเดินจนตัวลูกเอาเลยน้องบิวว่าไงต้านไหวไหม
ครับแค่นี้ครับอาชีกำลังติวเข้มอยู่นะครับ
ความโหดไหวไหม ขวาปุ๊บไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป บิวต้านไหวไหมต้านไหวไหมครับโอ้ยต้านความโหดไหวไหม ไป สู้ไหนเหมือนกันครับเตรียมไหนบ้างครับ เตรียมสู้กันน้องบิวตีเสียบไปซ้ายไป มาไหมมาไหมลูกค้างไหมลูกค้างยังไงโอ้โหกระตุกทีเดียวตรงนี้ครับเจ็ดหนึ่งครับ โดน ยืดขึ้นดิยืดขึ้นดิ ยืดขึ้นดิน้องบิวยิงหอมันยิงตัวเล็ก โอ้ย ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ปุ๊บอุ้ย อุ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วกระตุกมาไป ไป มาเป็นชุดครับจับขายชุดแล้ว จับขายชุดแล้วโอ้ยโอ้ยล็อกก่อนล็อกมาโอ้ย โอ้โหตรงนี้ครับโอ้ยสิบสี่หนึ่งครับตรงนี้ จากเจ็ดหนึ่งเป็นสิบสี่หนึ่งแล้วครับสวยครับบิวไง บิวไง มาลุอย่า มาลุลุ เดี๋ยวมวยดูหน้าตานะ ดูหมดให้น้ำหายใจแม่งยังดู อย่าไปเย่แย่นอนตอนต้องดูไว้ ตาแข็งก้าว บิวง่ายลองได้แล้วตีตีได้ไม่ได้ตีล็อกก่อน สบายแรงแล้วเราตีขวาไป จับอะไรจับอะไรน้องบิวน้องบิวโอ้ย ไปไปเทตรงนี้ โอ้ยน้องบิวอะไรกลับมากลับมาเอามาตรงนี้ครับโอ้ยเอา เราดูไว้ ดูไว้ เราดูไว้ดูไว้ เออ อุ้ยดักเสียบได้ ดักเสียบราคาไว้ครับน้องบิวไงน้องบิวไง โอ้ย แทงไปชนชนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแข็งแรง ปึ๊บปึ๊บเอาแล้วบิวเริ่มเร่งขึ้นมาแล้วครับเริ่มเร่งขึ้นมาแล้วครับลองมาทีหนึ่งเริ่มเร่งมาเอาดิเฮ้ยนั่นมันช้าเนาะ โอ้ได้แล้วก็วิ่งกระตุกเร็ว แต่ไปโอ้ไม่นาน ไล่แขนอยู่บ้างนี่ เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินแล้วครับปาโอสั่งลุยแล้วปาโอสั่งลุย ปาโอสั่งลุย
นี่เลย
ถอยนะติกังอย่าถอยนะอย่าถอยนะ
นี่ไป
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ครับ
นี่ไป
เดิน เดินโอ้คว้าเลย แทงลงคว้าเลย ปุ๊บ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 คว้าได้คว้าได้ บิวไม่คว้าอยู่แล้วคว้าได้ อย่าถอยไปละถอยไปละ อย่าหมดที่มือ
นี่ไป
ถอยมา จับไม่ได้จับไม่ได้โอ
นี่เล้ย
ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮมาแล้วเฮมาแล้ว
โดนเชือกกรรมการอ่ะโอ้โห กรรมการชงว่ะ
ติดเชือกก็ได้นะติดเชือกแล้วกรรมการถูกมาทีมันเสียเปรียบเลยนะ
การชง
อ้าวโอ้ย
กรรมการเชือกมวยหลังติดเชือกได้เปรียบมือ
กรรมการชงกรรมการชง
อ้าวอ้าวอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้โหน้องเบลโดนรัดอยู่แล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับชุดนี้ไม่ได้ชุดนี้ไม่ได้โอ้โห โดนรัดตีครับที่มารุครับ
นี่ครับฉีกักกับศักหน่อยกำลัง
โดนโดน
ซ้อม
หน้านิดนึงหน้านิดนึงหน้ามันร้อน
หนักเลยครับ
หน้าหน้า
ครับ นี่คืออาฉีชูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเทรนเนอร์
หน้าไปคว้าคว้าคว้าเลย ก้มหน้าลงอย่างหน้าลอยหน้าเราต้องโดนศอกนะ
เบอร์หนึ่งของ ค่ายมวยชูจีนะครับ
เออ ก้มหน้าซ่อมคางหน่อยโดนหัว
โอ้
โดนหัวมันแตกไกล ลงคางหล่นเลยนะ ดู เจ็ดนาที เดิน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  เร็วครึ่งทางแล้วครึ่งทาง
นี่
กี่วันยังไงนี่
มันดื้อไปโอ้ยมันดื้อไปโอ้ย
วันห้าวันแล้ว ซ้อมแค่ สองที่มันได้ตังค์แล้ว ซ้อมนาน
จะสี่คู่เดือนเนี่ยดีอยู่ครับ
นี่ทีนี้มันไม่ไม่สะดุดแล้วทีนี้ น้ำขึ้นต่อขึ้นต่อแล้ว สะดุดเพราะโควิดเนี่ยเอ้า
ไอ้
โอ้ยไม่ดีว่าดิ้นดิดิ้นดิเออยอมนะไม่ยอมมึงเรียกไม่ดิ้นมึงเรียกว่ายอมโอ้ยน้องบิวว่าไงน้องบิวว่าไงสู้ไหมสู้เขาไหมสู้เขาไหมน้องบิวสู้เขาไหมสู้เขาไหมเตรียมเขามาสู้ไหมเออถ้าไม่เตรียมเขามาสู้เสร็จนะเอาพูดไปกดมาโอ้โหโอ้โห เตรียมเขามาสู้เสร็จแล้วน้องบิวนะ โอ้ยเดินชนเลยเดินชนเลยได้เปรียบแล้วถอยทำไมได้เปรียบแล้วถอยทำไมเร็ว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 ยิ่งเปรียบยิ่งเดิน ทะลุไปเลย ไม่มีสารเหนือเร็วเร็วเร็วห้าที ยกท้ายแล้วยกท้ายแล้วชนชนสุดๆไปเลยยกเร็ว ชนให้กระจุย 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 เร็วนี่ถอยหน้าถอยหลัง
เอีย
ถอยหน้าถอยหลังโดนตีเลย
เอีย
ตีสองตีรู้เรื่องนะยิ่งยิงกักขยับลังเลลังเล
ครับฝากติดตามค่ายมวยชูเจียบะหมี่เกี๊ยวนะครับนี่คือ
ครับติดตามนะครับค่ายมวยซูจีมีเกียวนี่คือชุดสุดท้ายครับชุดชุดนี้คือชุดสุดท้ายครับ
ครับผม
เหลืออยู่ทั้งหมดเจ็ดคนครับมีนาคาเล็ก สีกัก
ครับ
ศักดิ์หน่อยเล็กเรือเพชรปทุมรัฐ
ครับ
แล้วก็นี่มีมวยไอ้ น้องแวกเป๊ปซี่ แล้วก็ไอ้สองลิงนี่
ครับ
ไอ้โอ่งไอ้ดิโก้นี่หยอกกันอยู่นี่
ครับ
ทั้งหมดมีเจ็ดชีวิตครับชุดสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม ครับอ้าวทำไมต้องว่าชุดสุดท้ายครับ
คือ แกเขาจะเลยทำชุดนี้คือชุดสุดท้าย
โอ้โหเป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วกันครับ
ไม่ไม่ทราบครับคือพอแล้วชุดนี้ก็จะเอาแชมป์เอาค่าตัวตัวเอง
อ๋อคือว่าแบบไม่ไม่เอานักมวย
ครับ
ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกแล้วอ๋อผมนึกว่ายุบค่ายไม่ไม่ใช่นะท่านผู้ชม
ไม่ไม่รับอีกแล้วครับ ชุดสุดท้ายชุดนี้คือจะทำให้ดีที่สุด
อ๋อครับ
ก่อนที่จะ วางมือ
ครับ
จากวงการมวย ก็เหลือเวลาหลายปีชุดสุดท้ายไม่ใช่เวลาแค่ปีสองปีพุ่นละยาวกว่า
อ๋อ ครับ ครับ
มันจะยี่สิบกว่าขึ้นก็ ใช้เวลาหลายปี
ครับฝากติดตามค่ายมวยเอ่อชูเจียบะหมี่เกี๊ยวเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ ครับโอเคครับให้กำลังใจนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับผม